ข้าวของขึ้นตลอด และใครจะไปเชื่อครับ เห็นได้ยินแต่ไข่ไก่ไข่ไก่3บาท60 3บาท70นี่แพงเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่ไหมตอนนี้ไข่เป็ดทะลุ 5 บาท แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศไทยเรียบร้อยไปแล้วครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Elite Health Plus จากเมืองไทยประกันชีวิต
ในที่สุดครับ ข้าวของขึ้นตลอด และใครจะไปเชื่อครับ เห็นได้ยินแต่ไข่ไก่ไข่ไก่3บาท60 3บาท70นี่แพงเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่ไหมตอนนี้ไข่เป็ดทะลุ 5 บาท แพงที่สุดเป็นประวัติการณ์ของประเทศไทยเรียบร้อยไปแล้วครับ ท่านผู้ชมครับในที่นี้มีใครทานไข่เป็ดบ้างไหมฮะ <laughs> ส่วนใหญ่จะทานไข่ไก่กันใช่ไหมครับ แล้วก็ไข่ไก่ก็ได้ยินมานานแล้วนะครับว่าราคานั้นปรับเพิ่มรอบชนรอบ เนื่องจากว่าพวกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะวัตถุดิบที่ใช้เลี้ยงแม่ไก่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยมีราคาแพงถีบตัวก่อนหน้านี้ทั้งสิ้น และจนในที่สุดเนี่ยนะครับไข่เป็ดปรับราคาขึ้นไปเนี่ยนะครับไปจนถึงฟองละ 5 บาทเป็นที่เรียบร้อย หรือเข้ากับตอนนี้คุณซื้อไข่เป็ดแผงหนึ่งเนี่ยแผง145 บาทนะฮะเกิดอะไรขึ้นกับไข่เป็ด นี่ดีนะฮะไข่เป็ดไม่ได้แบบรับประทานกันแบบเป็นที่นิยมชมชอบเท่ากับไข่ไก่ของในบ้านเรากันเนี่ยนะครับคือสมาคมผู้เลี้ยงไข่เป็ด เขาได้แจ้งว่าจะมีการปรับราคานะครับและการปรับราคาของเขาเนี่ยเขาก็ขึ้นมาฟองละ10 สตางค์จนในที่สุดไข่เป็ดเมื่อรอยต่อของสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทำให้ต้องมีการขายไข่เป็ดขึ้นมาเป็นฟองละ 5 บาท ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับและที่สำคัญก็คือว่านอกจากจะต้องปรับราคาขึ้นฟองละ10 ตังค์ขึ้นเป็น 5 บาทแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ต้องใช้คำว่าชาติไทยอีกเนี่ยนะฮะไข่เป็ดยังขาดตลาดอีกนี่เจอ2เรื่องนะฮะคือณสถานการณ์ตอนนี้จะต่างกับไข่ไก่ไข่ไก่นี่เป็นราคาที่แพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยจริงแต่ปริมาณยังพอมีแต่ว่ามันต้นทุนมันไปสูงขณะเดียวกันไข่เป็ดกับราคาขึ้นแพงสูงสุดเป็นประวัติการณ์กันแต่ปรากฏว่าไข่เป็ดขาดตลาดอีกนะครับนั้นด้วยสถานการณ์กลไกของตลาดไข่ในประเทศไทยตอนนี้มันจะตีชิ่งไปถึงไข่ไรทราบไหมฮะก็คือไปถึงไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มต้องมีราคาปรับเพิ่มขึ้นและจะแพงเป็นประวัติการณ์ตามมาท่านผู้ชมครับตอนนี้ประเทศไทยเจอราคาไข่เข้าไป4อย่างเนี่ยนะฮะไข่ไก่แพงเป็นประวัติการณ์ไปแล้ว3บาท60ถึง3บาท70สตางค์คละไซส์มาไข่เป็ดขึ้นอีก10สตางค์เมื่อสุดสัปดาห์ตอนนี้กลายเป็นฟองละ5บาทแพงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยต่อไปไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มจ่อจะขึ้นราคาอาจจะเป็นภายในสัปดาห์นี้ซึ่งก็จะมีราคาสูงสุดเป็นประวัติการณ์นี่จะเป็นยุคหนึ่งของคนไทยนะครับที่จะต้องทานไข่4ประเภทนี้แพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย ได้แต่เฝ้าภาวนาว่าไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มจะไม่ขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับทีนี้ถามว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะมันเกิดอะไรกันขึ้นกับตอนนี้คนไทยต้องทานไข่แพงขนาดนี้ถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่า ท่านผู้ชมเคยทานไข่ที่มีราคาแพงสูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ในชีวิตมาก่อนหรือไม่ถามท่านผู้ชมเลยครับเคยไหมฮะพอจำได้ไหมฮะเคยซื้อไข่แพงที่สุดครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับนี่มันเป็นยุคที่แบบเหลือเชื่อจริงๆนะฮะทีนี้เนี่ยเขาต้องลงไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ว่าจะเป็นร้านขายไข่ไก่กับร้านขายไข่เป็ด ซึ่งแน่นอนนะครับแหล่งที่ปลูกแหล่งที่มีการเลี้ยงพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไม่ว่าจะเป็นแม่ไก่นะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านของไข่เป็ดก็แล้วแต่เนี่ยก็จะอยู่ตามแถบนครปฐมหรือว่าอยู่ทางภาคใต้หรือว่าภาคตะวันออกอย่างเช่นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่าร้านขายไข่ไก่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีไข่เป็ดวางขายนะมีแต่ไข่ไก่ทั้งนั้นไม่รู้มันเกิดอะไรกันขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าพอไปถามเขาบอกว่าตอนนี้หาไข่เป็ดมาวางไม่ได้หรอกเพราะมันไม่มีไข่เป็ดในตลาดเลยมีแต่ราคาเนี่ยขึ้นมาแล้วนะถ้าจะคนกินไข่เป็ดจริงๆเนี่ยนะครับหนึ่งคุณต้องเทียบเลยนะขณะนี้ราคาไข่เป็ดเนี่ยเอาแบบคละไซส์ก็ได้แพงกว่าราคาไข่ไก่ ไข่ไก่ว่าแพงสุดๆ3บาท70 ตังค์อันนี้ขึ้นมา5บาทอันนี้ขึ้นอีก10 ตังค์ขึ้นมาเป็น5บาทต่อฟองก็แล้วอันนี้คือ3บาท70อันนี้5บาทต่อฟองนะครับทีนี้ร้านขายส่งที่ถือว่าดังมากๆนะครับคือร้านสมพงษ์ค้าเจริญเนี่ยนะครับเขาบอกว่าร้านแกก็ขายไข่ไก่ขายไข่เป็ดทั้งปลีกทั้งส่งนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไข่เป็ดมีน้อยแถมราคาสูงเบอร์ใหญ่ไข่เป็ดเนี่ยไปฟองละ5บาทตกแผงหนึ่งก็145เบอร์กลางไข่เป็ดตอนนี้4บาท50หย่อนมานิดนึงก็ตกแผงละ130ส่วนไข่เยี่ยวม้าตอนนี้ฟองละ8บาทอยู่แต่มีแนวโน้มมันจะขึ้นราคา โอ้โหไข่เยี่ยวม้านี่ไม่ได้กินหลายปีนี่8บาทก็ไปแล้วนะครับซึ่งผู้จัดการหรือว่าเจ้าของร้านสมพงษ์ค้าเจริญที่อยู่ทางหาดใหญ่ทางภาคใต้เนี่ยแกก็บอกงี้ครับว่าคือถ้าไข่เป็ดเนี่ยนะไม่หยุดการขึ้นราคาอยู่แค่นี้เนี่ยนะครับไข่เป็ดจะขึ้นราคาไปเนี่ยจะทำให้เจ้าของแผงไม่ว่าจะเป็นทั้งขายส่งหรือรับไปขายต่อสุดท้ายก็จะเป็นแผงขายปลีกตามพวกบรรดาตลาดสดต่างๆเนี่ยนะครับจะต้องถึงยุคที่เรียกว่าหยุดขายไข่เป็ด ขายไม่ได้ นอกจากจะขายไม่ได้เพราะราคาแพงแล้วมันไม่มีของต่างหากนะฮะถามว่าตอนนี้เนี่ยร้านที่ขายไข่ไก่เนี่ยมีต้นทุนเฉลี่ยระหว่างต้องแบกรับราคาขายของทั้งไข่ไก่ที่แพงเป็นประวัติการณ์แถมราคาเป็ดที่แพงเป็นประวัติการณ์อีกแต่ว่าต้นทุนเป็ดนี่สูงไข่เป็ดสูงกว่าโดยเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้ตอนนี้เมื่อต้นทุนมันแบกรับสูงทั้งสองไข่ชนิดประเภทแล้วเนี่ยนะฮะก็เลยไม่อยากที่จะทำให้ตัวร้านเนี่ยมีต้นทุนสูงเกินไปเพราะว่าอะไรครับโสหุ้ยอื่นๆก็แพงค่าไฟค่าน้ำค่าลูกจ้างสารพัดสารเพเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากวิงวอนให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือภาครัฐเนี่ยนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหา ราคาไข่เป็ดกับปริมาณไข่เป็ด เพราะตอนนี้ฟองละ5บาทเข้าไปแล้วครับท่านผู้ชมครับโอ้โหกลายเป็นว่าตอนนี้ในประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับ หันไปทางซ้ายเจอไข่ไก่แพงเป็นประวัติการณ์หันมาทางขวาเจอไข่เป็ดแพงที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทย เดี๋ยวจะหันไปข้างหน้าลุ้นระหว่างไข่เยี่ยวม้ากับไข่เค็มว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่านั้นพวกนี้ก็จะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของอะไรครับค่าใช้จ่ายของพี่น้องผู้อุปโภคบริโภครายวันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และอย่างที่บอกครับว่านาทีนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมว่าขึ้นมาตลอดยังไม่ลงเลย นะขึ้นมาตลอดยังไม่ลงเลยนะฮะแล้วก็จะมีแนวโน้มสัญญาณของการที่จะขึ้นต่อไหมคำตอบคือว่าใช่ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนไก่พันธุ์ไก่เลี้ยงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าไฟในการเลี้ยงเรื่องของฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการอะไรครับการปลดแม่พันธุ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นและที่สำคัญก็คือว่าแนวโน้มของภาวะเงินเฟ้อที่จะไปต่อจากต้นทุนวัตถุดิบที่เข้ามาซึ่งในที่นี้คืออะไรครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะฮะแล้วก็กากข้าวโพดอะไรต่างๆก็ยังมีราคาที่สูงยังไม่ลดลงเลยนะครับนี่จึงเป็นอีกสินค้าหนึ่งที่ขณะนี้คนไทยเราถึงยุคที่แบบว่าแม้แต่ไข่ไก่ไข่เป็ดก็ไม่หนีกันแล้วทั้งไข่ทั้งคู่นี้ขึ้นมาเป็นไข่ที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยในแง่ของราคาเป็นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ